ใหญ่สุดเลย
สบายดีทุกคนวันนี้พบกับสองสาวตูปากเซเนาะทุกคนเนาะบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยทุกคนเอ้ยมื้อนี้นี่มีโอกาสดี มาแต่งานดองบัดนี้ อ่าลุงเพิ่นพาไปเที่ยวอุบลทุกคนบ่เคยเห็นจักเทื่ออุบลเนาะ สิไปเป็นครั้งแรกเนาะ <laughs> มื้อนี้ลุง ลุงเพิ่นพาไปเที่ยวอุบลเนาะทุกคนกำลังออกเดินทางตอนนี้
เงี้ยหนาลง
เดี๋ยวไปหอดด่านเนาะทุกคนนะ
เงี้ยหนาลูกไง
เดี๋ยวลุงเพิ่นเป็นคนขับรถ
สบายดี
ลุงคนขับรถไถ สบายดีนะลุงป๋อง
สบายดี
แหน่ กำลังออกเดินทางทุกคน เดี๋ยวไปหอต่อเขตเดี๋ยวสิทายไหมเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาหอดอ่าวังเตาซองเมกแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตื่นเต้น <laughs> เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเนาะ ตอนนี้เราก็ได้มาหอดวังเตาซองเมกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปยื่นเอกสารทุกคน ออกมาแต่งานดอง งานดองอะตอนเที่ยงเนาะเขากินตอนเที่ยง แล้วก็ ไปงานดองแล้วก็ออกมา ออกมาอันนั้น เพราะว่า ผัวโทรหาว่าอันสิไปอุบลว่าซั่นเดะ มีมีหมู่เพิ่นอยู่หั้นเนาะเพิ่น มีเสี่ยวฮักอยู่อุบล แล้วก็อ้ายฮักอยู่ฝั่งลาวเป็นคนลาวนั่นแหละ เพิ่นไปนำกัน ตื่นเต้นดีใจเนาะทุกคนเนาะ ไปครั้งแรกเอ้ยทุกคนเอ้ย บ่เคยไปจักเทื่อ ตอนนี้เราก็ผ่านด่านลาวออกมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ เราก็ต้องได้ลงผ่านอุโมงค์ไป เพื่อข้ามไปฝั่งอุบลเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็จะได้ไปจ้ำบัตรอีกจ้ำบัตรออกอยู่ฝั่งอุบลเนาะทุกคน เดี๋ยว ไปกันเลยเนาะ เราก็เป็นครั้งแรกทุกคนเลยที่ได้ บ่แม่นว่าที่ได้มาต่อเขตเดะที่จะได้ไปอุบล เป็นครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะ มันก็จะเป็นอุโมงค์ประมาณนี้ทุกคน หลายคนก็อาจจะเคยมาเนาะแต่หลายคนก็ อาจจะบ่ทันได้เคยมาทางด่านนี้เนาะทุกคนเราก็ถ่ายไว้ ให้ทุกคนได้เบิ่ง เดี๋ยวเข้าไปทางในเพิ่นจะบ่ได้ให้ถ่ายเนาะทุกคนเนาะ ค่ะลุงป๋อง ตอนนี้เราก็ได้ข้ามมาฝั่ง ฝั่งหยังเอิ้นสิเอิ้นว่าฝั่งหยัง ฝาก ฝากช่องเม็กเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นฝั่งไทยแล้วเนาะทุกคนเนาะ เบื้องฝั่งช่องเม็ก ก็จะประมาณนี้บรรยากาศก็ครึกครื้น แล้วคุณเป็นเปลี่ยนไปเลย
นั่งขึ้นทางด่วน
ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดเนาะทุกคนเนาะ มาแวะตลาดดอนกลาง ตลาดแลง มาแวะซื้ออาหาร
บ่ได้เอาไว้คืออยู่พุ่นเด้บ่เอาซ้ำนั้น
มาแวะซื้ออาหาร
บาทหนึงบ่
กับลูก
บ่ได้ห้องน้ำบ่
เออไปน้ำท่วม
สามบาท
เป็นครั้งแรกเนาะทุกคนที่ได้มาเลาะตลาดอยู่ที่นี่เป็นตลาดชื่อตลาดดอนกลาง
ทอดมันทอดเจ้า
เคยเห็นจักเทื่อทุกคน ทุกคนเบิ่งห้องน้ำครั้งแรกเนาะบ่เคยเห็นอยู่ลาวบ่มีเดะแบบนี้ต้องได้ผลักออกจั่งซี้ต้องได้ผลักเข้าประตูห้องน้ำทางเข้าบ่เคยเห็นจักเทื่ออยู่ลาวเนาะ <laughs> ครั้งแรกต้องได้หยอดเหรียญหยอดเหรียญใส่ก่อนเนาะทุกคนแล้วจึงได้เข้าแต่ว่าอยู่ลาวเราบ่ทันมีแบบนี้เด้อนี่เดี๋ยวเบิ่งลุงเลาสิออกมาได้ผลักออกแต่ว่าผลักออกหั้นได้แต่ว่าตอนเข้าต้องได้หยอดเหรียญใส่สามบาทเนาะทุกคนเนาะแล้วจึงได้เข้าไปได้นี่ทุกคนมึงก็จะสิเข้าหยอดเหรียญใส่หยอดเหรียญใส่สามบาทแล้วก็ได้หมุนเข้าได้คันบ่ซั้นก็หมุนบ่ได้เด้อทุกคนก็คักดีเนาะแต่ว่าคันแต่ว่าคันปวดแรงนี่ระวังเหี่ยเด้อทุกคนมามาบ่อนเลาะซื้ออาหารทุกคนก็จะประมาณนี้ป้าอาหารอยู่ไทยก็หลายขนาด
อ่านี่ไง
อืมงัวน้อยหือคนขายผักก็งามงาม
กล้วยกล้วยบ้างนะจริง
ผู้สาวขายผักก็งามงามตลาดยามแลงพากันย่างเลาะมาเลาะตลาดทุกคนเฮ็ดพี่จิ๋วยาบ่มีเป็ดบ่
กล้วยบ้างนะ
<laughs> บ้านนอกส่ำบ้านนอกเข้าในเมืองทุกคนส่ำบ้านนอกเข้าในเมืองเลย <laughs>
ซื้อแนวไปต้มต้มแล้วก็ต้มต้มป้า
เลาะไปอยู่เลาะมาอยู่เนี่ยทุกคนเอ้ยจักสิเฮ็ดหยังกินดีเนาะ
เออนี่เลย
หึ เราจะซื้อปลา
ปลาหยังตัวนี้
ปลาปึง
โลเท่าไหร่นะ
อันนี้ห้าร้อยค่ะสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ข่อยว่า ไปไปไปเบิ่งเป็ด เบิ่งเป็ดผู้สาวขายผักงามแต่เด้
นี่นี่เป็นซื้อพะโล้นี่
หึ ตลาดสด มาเบิ่งเป็ดตุ๋นตุ๋นเป็ดเป็ดตุ๋น
พ่อแน่ตัวมันแน่ ตัวนึงแล้วพ่อแล้วนั่นนี่ พ่ออร่อย
มารอเบิ่งอาหาร
เอาสามข้อ สามข้อเนาะ ข้อละห้าสิบเออเอาสามสามข้อ
เป็ดเป็นตาแซ่บ แวะซื้อเป็ด เป็ดตุ๋น ได้แล้ว เป็ด
สิบ ตัวนี้ห้าสิบบาท
ร้อยสิบ
บาท
เดี๋ยวเรารอเบิ่งอาหารทุกคนมีแต่เป็ดแต่เนี่ยเป็นตาแซ่บเลยทุกคน มาเลาะเบิ่งของกิน มีแต่ของเป็นตากินเนาะ บ้านนอกมาในเมืองพี่น้องเอ้ย อืม ของกินเป็นตาน่ากินเบิดทุกอย่างทุกคนเอ้ย อ่า
พอคุณก็ได้
แวะซื้อหมากไหม้ แวะซื้อหมากไหม้ทุกคน <gasps> เป็นตาแซ่บเนาะอยู่นี่เฮ็ดหยังก็เป็นเห็นหยังก็เป็นตาแซ่บเด้อทุกคนเด้อ ว่าเฉพาะอาหารเนาะเห็นหยังก็เป็นตาแซ่บ เห็นหยังก็เป็นตาน่ากินนะ มาแวะซื้ออันนี้ทุกคน บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอิหยัง ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเรือน เรือนพ่อเสี่ยวเนาะ
ไส้กรอก
ฮอดเฮือนพ่อเสี่ยวแล้วตอนนี้กำลัง
เจ้ารวยบ่ถุงมือ
กำลัง จัดเตรียมอาหาร
นี่เด้อ
ผมก็ซื้อฝากมาถุงมือ
นี่นี่แนวตัก
จัดเตรียมอาหารอยู่
นี่เด้ออันนี้ ซื้อมาหยังนี่ซื้อมา
ใช่ผม
มาแกม
มาอีกทั้ง
บ่เคย
เอาไป
บ่เคยกินลอง
เอาลอง
นี่เขา
กินเบิ่ง
เบิ่งเอา
กินกับ
อาหารเฮา เป็นตาแซ่บเนาะทุกคนเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ห้ามทุกคนกินก่อนเพราะว่าข้อยสิถ่ายคลิป <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ห้ามทุกคนหยิบเนาะทุกคนเนาะ
กินเสือดาว
เพราะว่าเรากำลังถ่ายคลิปอยู่ห้ามหยิบเด็ดขาดว่าซั่นเด้
เอาหยิบได้
มันจะได้ลายแล้วมันหาไม่
อ้าวเชิญรับประทานได้บัดนี้ถ่าย
ไอ้ป้องก็เรื่องคาจะโดนห้ามแล้วกัน ร่างเชิญ
พอ
เอามาเอาเบียร์มา
นี่
ทุกคน
มวยหมดใจแล้วมึง
เมื่อคืนนี่ตกเลย
มาประเทศไทยก็ต้องกินเบียร์ไทยเนาะทุกคนเนาะ
ยามึง
ตกจงใจตกค่ำมัก
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้กินเบียร์ไทยทุกคน
มักม่วงมั้ง
เบียร์ลีโอ กระแสบแล้วทุกคนเนาะ
บักม่วงจะได้มันจนมันเดือน
ไปแล้ว
หอยแมงภู่
มันเอาไว้ในตู้เย็นมือ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
มันกินนี่
แมลงภู่
อยู่ท่าแขกกินแต่หอยนี่แหละโลหนึ่งร้อยบาท
กินบ่ได้หรอ
เปิดแล้ว
ตอนนี้เรากำลังกินอาหารนะทุกคน
อยู่บนอยู่บน
เปิดขโมยนี่
กินอาหารอยู่ตอนนี้
เด้เด้เด้
นี่แม่เสี่ยว พ่อเสี่ยว
มาเด้อกินข้าว
เออถ่ายเออถ่ายเออบน
เพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะทุกคนเนาะอาหารเต็ม อาหารเต็มโต๊ะกินจนบ่เบิด
เมื่อเวียดแล้วบ่ ไงเวียดไงเวียด
เจ้าภาพเพิ่นต้อนรับเป็นอย่างดี
เอาหมอเหรอเบียร์อ่ะ
นี่อ้ายฮักสองคนที่มานำ
โอ้
ผู้หนึงเขมรผู้หนึงเวียด
ฮะผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้เสื้อแดงผู้เสื้อแดงนั่นแม่น
ฮะ
เอาอะไร
เขมร ผู้นี้เวียดนามบ่
จับโอ้ยหายมาไงเลย
หายบ่ไงบ่
มันแดงสองแดงเด้อ
เบยโบลูกสาวเยอะ
เด้อ
นั่น
นี่ทำไม
เออสิว่าคอยคอมเมนต์เด้อ
เจ้าเลยฮะ
เออ
บ่แม่น
มาเมล่าเบียร์
ดีดีลูกโบนเยอะ
เออ เนียงโอเจียงมนึก
ไอ้เดี๋ยว
ทอมันทรา
เออ
เดินเปล่านะ
แต่ลูกสาวคอยมาหลอก
มื้อนี้ก็สินอนอยู่เรือนพวกเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ
น่ะเห็นไหม
เพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีทุกคนเอ้ย
หลอกบ่ถึกมัน
เรียกลูกทำไม
จน จนหนอดตีห่า
ก็เนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน
มือไอ้มือนั่น
กินข้าว
งาน
กลางเว้นนี่
กินน้ำก่อน
โทรศัพท์ไปพ่อหน่อย
นอน
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะทุกคน
โทรหาต้องรวย
บ๊ายบาย
บอบอนั่นแหละ
โทรโทรมั้ง
บออยากสอหลุดล่าอยากสอไป.